สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่ได้หิวแสงหมอธวัชชัยฟาดแรงเจ้าของมีดต้องอธิบายโยนมีดลงน้ำทำไมเธอเป็นอีกคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในคดีแตงโมนิดาสำหรับพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยล่าสุดเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาคุณหมอธวัชชัยได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าขอชี้แจงนะครับผมไม่เคยพูดว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากมีด เค ทู หรือเจ้าของมีดเป็นคนทำซึ่งเจ้าของมีดก็ควรอธิบายให้สังคมรับทราบว่าแผลต้นขาขวาของน้องแตงโมเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าตัวเองไม่ได้ทำและนึกอย่างไรถึงโยนของมีคมทิ้งน้ำแต่ผมพูดเสมอว่าแผลใหญ่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือที่ผมนำ เค ทู มาตัวอย่างทดลองเพราะว่าคุณตำรวจบอกพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุไม่พบมีดหรือของมีคมที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นต้นเหตุทำให้เกิดบาดแผลมีคลิปทิ้งขวดแก้วและวัตถุต่างๆลงแม่น้ำมีคลิปใช้ Tactical Knife เปิดปิดด้วยมือเดียวซึ่งอาจเป็น เค ทู หรือยี่ห้ออื่นถึงแม้ว่าสิ่งของต่างๆเหล่านี้ถูกโยนทิ้งน้ำไปแล้วเราก็ควรนำสิ่งของใกล้เคียงมาทดสอบถ้าผลการทดสอบเข้าได้แล้วยังไม่มีคำอธิบายจากคนบนเรือทั้งห้าคนก็ต้องตั้งข้อหาใหม่แล้วแต่คุณตำรวจกลับต้องมาลำบากในการพยายามพิสูจน์ว่าบาดแผลเกิดจากใบพัดเรือเช่นเอาหมูมัดกับรถยกขับเข้าไปหาใบพัดหรือใช้คนสี่คนขึงเชือกโยนหมูเข้าไปหาใบพัดประหนึ่งว่าหมูถูกดูดเข้าไปหาใบพัดซึ่งในความเป็นจริงถ้าเข้าทางด้าน positive pressure ของใบพัดมันจะดันออกแต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไรบาดแผลที่เกิดขึ้นมันก็ไม่เป็นแผลยาวแผลเดียวขอบเรียบอยู่ทางด้านในของต้นขาหมูก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบหก เมษายนผมเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาจึงไม่ได้ติดใจอะไรแต่จากการนำเสนอตอนที่สี่ชันสูตรพลิกศพผิดจากความเป็นจริงมากไม่เพียงแต่ภาพบาดแผลของไมไซกรูเท่านั้นยังมีภาพอื่นๆตลอดจนเนื้อหาซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าเหมือนถูกหลอกจึงย้อนกลับไปอ่านข้อมูลที่ได้รับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมโดยละเอียดจึงพบความแปลกหลายประการสิ่งสำคัญลำดับแรกที่ต้องพิสูจน์ให้ได้คือสาธิตบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือขณะกำลังหมุนให้ออกมาเป็นแผลยาวแผลเดียวขอบเรียบแล้วโชว์วิดีโอไม่เอาภาพนิ่งแบบช็อตเดียวไม่ตัดต่อส่วนเรื่องร่างกายจะต้องอยู่ในท่าไหนต้นขาด้านในถึงจะโดนใบพัดก็ใช้หลักจลศาสตร์ของเรือมาอธิบายโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีโปรไฟล์สนับสนุนก็จะทำให้ประชาชนหมดสิ้นข้อสงสัยในประเด็นนี้ถ้าสิ่งสำคัญลำดับแรกยังทำไม่ได้หรืออ้างว่าทำได้แต่อยู่ในสำนวนเปิดเผยไม่ได้แล้วยังพยายามทุกวิถีทางในการช่วยกันสุดๆก็ไม่แปลกที่ประชาชนรวมทั้งผมในตอนนี้จะคิดเป็นอื่นซึ่งไม่ใช่อุบัติเหตุเพราะเราผมไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องในการทำคดีและผมก็ไม่เคยได้อ่านสำนวนผมก็ไม่มีญาณทิพย์ที่จะหยั่งรู้ว่าอะไร อยู่หรือไม่อยู่ในสำนวนผมเขียนความคิดเห็นส่วนตัวใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวไม่ได้หิวแสงไม่เคยให้สัมภาษณ์ออกสื่อแต่หิวความจริงและความยุติธรรมเหมือนประชาชนส่วนใหญ่ในขณะนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ